การแบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ยในร่างของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราเน้นนะครับ เน้นให้มีเขตที่ติดต่อกัน คำว่าติดต่อกันตรงนี้เนี่ยจะแตกต่างจากกฎหมายเดิมนะครับซึ่งเขียนเอาไว้ ในมาตรา 26 และมาตรา 27 ของกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งเดิม เมื่อนำสู่การปฏิบัติแล้วเนี่ยมันเกิด ภาพของการเปลี่ยนแปลง ที่ไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ของกฎหมายนะครับเหมือนกับการแบ่งเขตเลือกตั้งปี 2062 หลายเขตนะครับถูกขีดเขต เพียงเพื่ออาศัยตัวกฎหมายแล้วก็สามารถทำให้เขตเลือกตั้งนั้นมันไปเอื้อประโยชน์ต่อ กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งพรรคใดพรรคหนึ่งได้
ร่างพรป.ที่2นะครับว่าด้วยการเลือกตั้งสภาผู้แทนราษฎรก็เป็นเรื่องการรับผิดรับชอบขององค์กรอิสระนะครับในการจัดตั้ง การเลือกตั้งให้ ประชาชนเข้าถึงได้โปร่งใสเป็นธรรมนะครับ ตัวอย่างที่อยากจะนำเสนออย่างเช่นการแก้ไขให้บัตรเลือกตั้งที่มาจากการเลือกตั้งล่วงหน้านอกราชอาณาจักรที่จัดส่งหลังจากนับคะแนนไปแล้วไม่ถือเป็นบัตรเสียอันนี้ถ้าผู้สื่อข่าวยังพอจำได้นิวซีแลนด์มาไม่ถึงก็ถือเป็นบัตรเสียทำให้สิทธิ์ของพี่น้องชาวไทยที่อาศัยอยู่ต่างประเทศนั้นเสียหายไปแล้วก็ทำให้ผลของการเลือกตั้งออกมาเนี่ยผมคิดว่าไม่ตอบต่อเจตนารมณ์ของคนไทยทั้งในประเทศแล้วก็ทั่วโลกไม่ได้นะครับ
การคำนวณคะแนนเขาเราเขียนชัดนะครับ ให้เป็นสัดส่วนโดยตรงนะครับสัดส่วนมีความสัมพันธ์โดยตรงกับคะแนนรวม ของ บัตรเลือกตั้งที่เรียกว่าบัญชีรายชื่อของทุกพรรคการเมืองรวมกันทั้งประเทศ แล้วมาคำนวณในจำนวนสสบัญชีรายชื่อ100คนนะครับพูดง่ายๆก็คือ100คนเป็นตัวตั้ง นะครับเอามาเฉลี่ย จำนวน สมาชิกสภาผู้แทนที่ได้รับในแต่ละพรรคการเมือง โดยใช้100เป็นตัวตั้งเป็นตัวหารนะครับก็เฉลี่ยกันไปตามนั้น ถ้ามีเศษนะครับถ้ามีเศษก็จะดูเรื่องของตัวเศษที่เป็นทศนิยมเป็นหลัก
การคำนวณการได้มาซึ่งสสบัญชีรายชื่อนะครับ ตามรัฐธรรมนูญที่ล็อกไว้เราก็ต้องจำเป็นที่จะต้องเสนอในระบบ MMM นะครับ MMM ย่อมาจาก Mixed Member Majoritarian นะครับเป็นระบบคู่ขนานแล้วก็คำนวณเหมือนอย่างปีระบบ 40 แน่นอนว่าก่อนเดือนกันยายนเนาะใช่ไหมกันยายนเราก็พรรคเราก็สู้ในระบบของ MMP ที่เหมือนกับเยอรมันเหมือนกับนิวซีแลนด์เพราะว่าเราคิดว่ามันจะทำให้ตอบโจทย์เสียงไม่ให้ตกน้ำแล้วก็ทำให้รัฐสภาเรามีสมดุลมีการ <coughs> สนองถึง อุดมการณ์ของพรรคหลายๆพรรค
ตอนนี้ก็ถือว่ากระบวนการอยู่ที่มีการตรวจสอบกฎหมายแต่ละฝ่ายให้ครบถ้วนครับ ผมคิดว่า เราสามารถ บรรจุได้น่าจะเป็น ตั้งแต่ กลางเดือนหรือปลายเดือนมกราครับ ในช่วงนั้นน่าจะสามารถบรรจุได้ครับ